โรคสะเก็ดเงินเป็นโรคที่เป็นปัญหาทางผิวหนังที่ทุกท่านไม่ควรมองข้ามค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องนี้กันนะคะ เพราะว่าอุบัติการเจอค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเรารู้เราก็จะได้ป้องกันตนเองนะคะ แล้วก็สังเกตอาการคนที่อยู่รอบข้างเราไปด้วยนะคะ ว่าเขามีอาการเหล่านี้หรือเปล่า นี่เป็นสภาพของโรคสะเก็ดเงินนะคะ แล้วก็ดูที่มือนะคะ อันนี้ก็คือตามตัวเลยนะคะที่เจอนะคะ เป็นโรคที่เป็นปัญหาทางผิวหนังนะคะ ที่สำคัญก็คือโรคสะเก็ดเงินเนี่ยเป็นโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังนะคะ ใช้คำว่าเรื้อรังพบบ่อย ลักษณะรอยเนี่ยเป็นผื่นนูนแดงนะคะ หนา มีสะเก็ดสีขาวลอกเป็นขุยจำนวนมาก และมักจะเป็นเป็นหายหาย โดยพบผู้ป่วยที่เป็นโรคสะเก็ดเงินประมาณร้อยละ หนึ่งถึงสอง ของประชากรทั่วโลก โดยสามารถพบได้ทุกเพศทุกวัย ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ผู้ใหญ่นะคะ เนื่องจากมีปัจจัยกระตุ้นที่ให้เกิดโรคมากกว่าสำหรับในประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีการศึกษาถึงอุบัติการและความชุกของโรคประชาโรคนี้มากนักในประชากรทั่วไป แต่จากสถิติที่เข้ามาตรวจก็เจอนะคะ เหมือนในกรุงเทพเองก็พบได้ถึงร้อยละสิบ นะคะ ดังนั้นนะคะเราประมาทได้ไหมไม่ได้นะคะทำไมจึงเป็นโรคสะเก็ดเงิน โรคสะเก็ดเงินเกิดจากอะไรนี่คือคำถามนะคะ ที่เป็นประเด็นหลักในวันนี้ ปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดของการเกิดโรคสะเก็ดเงิน แต่มีหลักฐานสนับสนุนว่าน่าจะเกิดจากความพร่องของระบบอิมมูนนะคะ ร่วมกับความผิดปกติของสารพันธุกรรม ที่กระตุ้นให้เซลล์ผิวหนังเจริญผิดปกติ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วันในการเจริญเต็มที่และหลุดออกมา แต่ในผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินวงจรนี้จะลดลงเหลือเพียง สองถึงสาม วัน ทำให้ผิวหนังมีการหนาตัวขึ้น แล้วก็มีสะเก็ดเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังพบว่าปัจจัยที่กระตุ้นให้เกิดโรคสะเก็ดเงินได้แก่การเสียดสี การกระทบ กระแทกนะคะ หรือการแกะการเกาบาดแผล รวมถึงปัจจัยทางด้านจิตใจสังคมความเครียดการดื่มสุรา การติดเชื้อโรคนะคะ แล้วก็คออักเสบนะคะ สารเคมีบางชนิด บางท่านก็ใช้ยาลดความดันชนิดต้านเบต้านะคะ ยาทางจิตเวช ยาต้านมาลาเรีย เป็นต้นนะคะ ก็เป็นปัจจัยที่กระตุ้นให้เกิดโรคสะเก็ดเงิน เกิดอาการกำเริบขึ้นได้นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราต้องรู้ค่ะ เราจะได้เฝ้าระวังนะคะ ผื่นสะเก็ดเงินเป็นอย่างไร รอยโรคสะเก็ดเงินที่พบบ่อยที่สุดคือมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยจะมีลักษณะเป็นผื่นนูนแดง นูนหนานะคะ แล้วก็เป็นรูปร่างกลมมีสะเก็ดเป็นจำนวนมาก นอกจากจะพบผื่นผิวหนังได้ ยังมีอีกหลายลักษณะนะคะ คือผื่นขนาดเล็กๆ เป็นตุ่มนูนแดง มีขุยกระจายทั่วไปในบริเวณลำตัวแขนขา หรือเป็นแบบผื่นเป็นตุ่มหนองตื้นนะคะ บนรอยโรคเนี่ยมีสีแดงนะคะ หรือเป็นผื่นแบบแดงอักเสบบริเวณซอกรักแร้หรือซอกขาหรือเป็นผื่นแดงแบบรอกทั้งตัว โดยผื่นสะเก็ดเงินจะพบได้บ่อยบริเวณหนังศีรษะนะคะ ผิวหนังที่มีการเสียดสีแกะเกาเช่นข้อศอกนะคะ เข่า ลำตัว ก้นกบ และยังสามารถพบได้ทุกแห่งของร่างกายไม่ว่าจะเป็นเล็บฝ่ามือฝ่าเท้าอวัยวะเพศ โดยการกระจายของผื่นเนี่ยจะเกิดขึ้นเท่าๆกันทั้งสองข้างของร่างกายนะคะ ดังนั้นเราจะต้องเรียนรู้นะคะว่าโรคสะเก็ดเงินเนี่ยจริงๆเป็นโรคที่ไม่นับว่าเป็นโรคติดต่อนะคะ เนื่องจากไม่ได้เกิดจากเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อรา ดังนั้นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยจึงไม่ต้องกังวลว่าจะสามารถติดต่อโรคนี้ได้นะคะ ย้ำนะคะไม่เป็นโรคติดต่อนะคะ เพราะไม่ได้เกิดจากแบคทีเรียหรือเชื้อรานะคะ จะทราบได้อย่างไรว่าโรคสะเก็ดเงินนะคะ และเราเป็นหรือยัง ก็ใช้วิธีการตรวจวินิจฉัยโรคสะเก็ดเงินค่ะ แพทย์สามารถตรวจวินิจฉัยโรคสะเก็ดเงินจากการตรวจหารอยโรคของผู้ป่วย โดยไม่ต้องทำการเจาะเลือดเลยนะคะ หรือตรวจปฏิบัติการอื่นๆนะคะ ซึ่งถ้าเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งสามารถพบได้ได้น้อยมาก เราก็อาจจะต้องตัดตัวอย่างผิวหนังนะคะ ไปตรวจทางพยาธิวิทยาต่อไป แต่แค่ดูรอยโรคเราก็รู้แล้วค่ะ จากภาพที่เห็นเมื่อกี้นะคะ ก็คือเราสังเกตได้เลยนะคะ ใครมีอาการเป็นโรคสะเก็ดเงินได้บ้าง และคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเป็นโรคสะเก็ดเงินหรือไม่ สามารถทำนายได้อย่างแม่นยำเลยนะคะว่า เนื่องจากผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินหนึ่งในสามเนี่ยจะมีประวัติญาติที่เป็นโรคสะเก็ดเงินอยู่แล้ว การเกิดโรคสะเก็ดเงินนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากปัจจัยทางพันธุกรรมอย่างเดียวนะคะ ยังมีปัจจัยอื่นๆ เสริมเข้ามาอีกนะคะ เหมือนที่กล่าวไว้นะคะ และภาวะปวดข้อภาวะแทรกซ้อนของโรคสะเก็ดเงินนะคะ จะพบได้หนึ่งในสี่ของผู้ป่วย หมายความว่าถ้าเป็นโรคสะเก็ดเงินมักจะมีอาการปวดข้อ แล้วก็มีความผิดปกติของเล็บร่วมด้วย อาการปวดข้อจะคล้ายๆกับโรครูมาตอยด์นะคะ แต่มีอาการรุนแรงน้อยกว่า ข้อและเนื้อเยื่อรอบๆข้อจะมีอาการอักเสบ หากไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องก็จะมีการทำลายของข้อและเกิดการผิดรูปอย่างถาวร ดังนั้นหากผู้ป่วยมีอาการปวดข้อร่วมด้วยควรรีบปรึกษาแพทย์ อันนี้เป็นภาวะแทรกซ้อนของโรคสะเก็ดเงินนะคะ ก็คือปวดข้อ คราวนี้มาดูปัจจัยการกำเริบของโรคสะเก็ดเงินนะคะ นอกจากเมื่อกี้บอกแล้วว่าพันธุกรรมนะคะ ก็จะมีความเครียดพักผ่อนไม่เพียงพอนอนดึก การติดเชื้อบางชนิดที่พบบ่อยคือเชื้อแบคทีเรียที่คอ ซึ่งกระตุ้นให้เกิดอาการสะเก็ดเงินง่ายนะคะ ก็คือเราเนี่ยอาจจะเจ็บคอบ่อยนะคะ การแกะและเกา การดื่มสุราและสูบบุหรี่ และมีภาวะน้ำหนักเกินนะคะ เป็นปัจจัยในการกำเริบของโรคสะเก็ดเงิน ส่วนผลกระทบของโรคสะเก็ดเงิน นอกจากจะมีอาการปวดข้อก็จะมีอาการคัน แต่ไม่ถึงขั้นรุนแรง แต่ก็สร้างความรำคาญ อาการผื่นตามผิวหนังอาจส่งผลด้านบุคลิกภาพทำให้สูญเสียความมั่นใจหรือความอายได้นะคะ หากเป็นนานๆอาจมีอาการข้ออักเสบร่วมด้วย เหมือนที่กล่าวไว้นะคะ หากมีอาการทางข้อแล้วไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องอาจทำให้ข้อผิดรูปและพิการได้ นี่คือความสำคัญจริงๆนะคะสะเก็ดเงินและความผิดปกติของข้อในบางรายอาจมีอาการข้ออักเสบร่วมด้วย และหากมีอาการทางข้อควรรีบพบแพทย์ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้ เพราะจะทำให้เสี่ยงต่ออาการข้อผิดรูปแบ่งออกเป็นสองกลุ่มสำหรับคนที่ปวดข้อได้แก่กลุ่มคนอายุน้อย บางครั้งอาจมีอาการนำมาก่อนนะคะ ก็คืออาการเรื่องข้อมาก่อน กลุ่มนี้มักมีความรุนแรงอาจมีพันธุกรรมเกี่ยวข้องจำเป็นต้องรับการดูแลเรื่องข้ออย่างดี ป้องกันอาการข้อผิดรูปกลุ่มคนอายุมากเกิดเป็นโรคสะเก็ดเงินมานับสิบปี อาจทำให้มีอาการทางข้อ เช่นปวดข้อหรือติ่ง หรือตึงที่มือนะคะ มีอาการตึงอยู่ที่มือ เหมือนกับมือไม่ผ่อนคลายนะคะ ยึดเหยียดลำบากนะคะ ต่อมาโรคสะเก็ดเงินรักษาได้อย่างไร โรคสะเก็ดเงินเป็นโรคผิวหนังเรื้อรังที่มีอาการเห่อและลดลงสลับกันไป โดยระยะเวลาสงบของโรคเนี่ยอาจสั้นๆเป็นสัปดาห์หรือยาวนานเป็นหลายปี ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการรักษาและปัจจัยที่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดโรคนะคะ โดยส่วนใหญ่โรคสะเก็ดเงินจะสงบหากผู้ป่วยได้รับการรักษาที่เหมาะสมและหลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นดังกล่าวข้างต้น ปัจจุบันการรักษาโรคสะเก็ดเงินยังไม่มีวิธีการรักษาให้หายขาดได้ ผู้ป่วยต้องใช้ความร่วมมือในการรักษาและดูแลตนเองอย่างถูกต้องตามคำแนะนำของแพทย์ จึงสามารถควบคุมโรคให้สงบนะคะ ไม่ได้ให้มีอาการกำเริบ แล้วก็ทำให้ผู้ป่วยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้นะคะ ที่สำคัญก็คือเหมือนที่บอกนั่นแหละค่ะ ก็คือภูมิต้านทานของคนเรานะคะ ถ้าภูมิตกพักผ่อนไม่เพียงพอมีความเครียดก็มักจะขึ้นเร็วมากนะคะ การรักษาโรคสะเก็ดเงินนั้นไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ทำได้แค่เพียงบรรเทาอาการ ซึ่งการรักษาสามารถทำได้หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการรักษาด้วยการใช้ยาทาภายนอก หรือยารับประทาน หรือฉีดยา แล้วก็รักษาด้วยการฉายแดดนะคะ ก็คือ phototherapy เครื่องมือฉายแดด phototherapy เป็นการใช้รังสีอัลตราไวโอเลตหรือแสง ยู วี นะคะ ทั้งแสง ยู วี เอ และ ยู วี บี มาฉายบนบริเวณผิวหนังที่เป็นโรคสะเก็ดเงิน เพื่อยับยั้งการอักเสบของผิวหนัง และกระตุ้นการทำงานของเซลล์เม็ดสีให้ทำงานเป็นปกติมากขึ้นนะคะ ข้อควรปฏิบัติในผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงิน ก็คือหลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เกิดการแห้งของหนังศีรษะแล้วก็ผิวหนัง ต่อมาก็คือทาโลชั่นให้ผิวชุ่มชื้นเป็นประจำ เพราะว่าในกรณีที่เป็นน้อย ก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อผิวหนังนะคะ หากเป็นมากควรใช้ผลิตภัณฑ์ที่ออกฤทธิ์ช่วยลดการอักเสบด้วยนะคะ ต่อมาก็ต้องหลีกเลี่ยงการแกะหรือเกาผื่นสะเก็ดเงิน เพราะอาจทำให้อาการรุนแรงและลุกลามได้ ต่อมาพยายามอย่าเครียดทำใจให้สบายนะคะ พักผ่อนและออกกำลังกายให้เพียงพอ ในกรณีที่ติดเชื้อ เช่นติดเชื้อที่คอ ก็จะกระตุ้นให้เกิดสะเก็ดเงินได้ ควรรีบรักษาอาการติดเชื้อ ถ้าจากแบคทีเรียนะคะ ก็ต้องรักษาให้ถูกต้องนะคะ โดยพบแพทย์นะคะ หลีกเลี่ยงการดื่มสุราและสูบบุหรี่ ต่อมาก็คือควบคุมไม่ให้น้ำหนักเกินนะคะ เพราะน้ำหนักเกินก็เป็นปัจจัยกระตุ้นเหมือนกันนะคะ ตรงไหนที่มีผิวหนังเสียดสีกันบ่อยๆ ก็จะเกิดสะเก็ดเงินง่าย ข้อควรปฏิบัติของคนรอบข้างผู้ป่วยสะเก็ดเงินต้องทำความเข้าใจว่าโรคดังกล่าวไม่ใช่โรคติดต่อ และเป็นโรคที่ไม่เกี่ยวข้องกับการติดเชื้อ ไม่เกี่ยวข้องกับความสกปรก สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับผู้ป่วยได้อย่างปกติ ให้กำลังใจผู้ป่วยและคำแนะนำเกี่ยวกับการรักษากับผู้ป่วย แม้จะไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่ทำให้โรคสงบได้ ไม่เพิ่มความเครียดให้กับผู้ป่วย เพราะโรคนี้มีความเครียดเป็นปัจจัยกระตุ้นที่สำคัญมากด้วยนะคะ อย่าเครียดผู้ป่วยต้องรู้จักรีแลกซ์และผ่อนคลายตัวเองนะคะ เรามีอาหารค่ะที่แนะนำให้หลีกเลี่ยงนะคะ ในโรคสะเก็ดเงินก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์เนื้อแดง ผลิตภัณฑ์จากนม กลุ่มเนื้อแดง ผลิตภัณฑ์จากนมนะคะ ถ้าจะแปรรูปหรืออะไรเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดโรคสะเก็ดเงินมากขึ้น กลุ่มพืชผักกลุ่มไนท์เชดนะคะ กลุ่มไนท์เชดก็คือเช่นมะเขือเทศ มะเขือม่วง มันฝรั่ง มะเขือยาว พริกหวาน แตงกวา แตงโม มันเทศ ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคสะเก็ดเงินกำเริบได้บ่อย อันนี้ก็มีหลายกลุ่มกำลังเก็บข้อมูลอยู่นะคะ เนื่องจากพืชผักกลุ่มไนท์เชดเนี่ยมีสารพิษธรรมชาติที่เรียกว่าโซลานินนะคะ ซึ่งมีผลกระทบกับการย่อยอาหารของคนนะคะ และอาจส่งเสริมให้เกิดการอักเสบเกิดขึ้นได้เร็วกว่าปกติ ดังนั้นผลิตภัณฑ์ต่างๆพวกนี้นะคะ อาหารต่างๆพวกนี้จึงต้องหลีกเลี่ยงไปก่อน กลุ่มอาหารแปรรูปนะคะ อาหารที่มีแคลอรี่สูง น้ำตาลเกลือไขมันสูง เช่นไส้กรอกกุนเชียงนะคะ คุกกี้อาจทำให้โรคอ้วนตามมา พอมีภาวะอ้วนลงพุงก็เกิดภาวะ เมตาบอลิซึมซินโดรมนะคะ ภาวะ เมตาบอลิกซินโดรมเนี่ยก็คือทำให้ภาวะร่างกายเนี่ยลงพุงนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นในกลุ่มที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้ว แล้วก็สูงวัยนะคะ มีไขมันสะสมบริเวณหน้าท้องง่ายนะคะ ภาวะกลูเตนนะคะ กลูเตนก็คือเป็นผลิตภัณฑ์อาหารที่ กลุ่มสะเก็ดเงินต้องหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือมีกลุ่มเบเกอรี่ขนมปังคอนเฟลกซีเรียลข้าวสาลีนะคะ ผลิตภัณฑ์จากข้าวสาลีเบียร์บางชนิดอาจทำให้โรคสะเก็ดเงินยิ่งกำเริบนะคะ แล้วก็ทำให้โรคเนี่ยมีอาการแย่ลงไปอีกนะคะ สิ่งสำคัญก็คือกลุ่มกลูเตนก็ดี กลุ่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ดีนะคะ ที่เหมือนกลูเตนก็มาหมักเป็นเบียร์ก็มีนะคะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็เป็นกลุ่มที่ทำให้โรคสะเก็ดเงินเป็นรุนแรงมากขึ้น แล้วก็ถ้ากำลังรักษาด้วยยาบางชนิด เช่นยาเมโทเทรกเซตนะคะ หรืออาซิเทรตินนะคะ ก็ถ้าเป็นกลุ่มนี้กำลังรับประทานยากลุ่มนี้อยู่ต้องงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เด็ดขาด ไม่งั้นจะทำให้อาการของโรคร้ายแรงขึ้นอย่างรุนแรงนะคะ ต่อมากลุ่มน้ำตาลและอาหารจำพวกที่ทำจากน้ำตาลไม่ว่าจะน้ำตาลทั้งหลายนะคะ ที่อยู่ในช็อกโกแลตลูกกวาดนะคะ มีผลเสียต่อสุขภาพเมื่อทำให้น้ำหนักขึ้นและเป็นโรคอ้วน น้ำตาลยังไปกระตุ้นให้แผลของสะเก็ดเงินเนี่ยเกิดการอักเสบได้ง่ายด้วย นะคะ งดก็ดีนะคะ ต่อมาเรามาดูอาหารที่ควรรับประทานเมื่อเป็นโรคสะเก็ดเงินค่ะ อันดับแรกก็คือปลาอุดมไปด้วยไขมันตัวดีนะคะ ก็คือปลาแซลมอน ปลาซาดีน ปลาทูน่า ปลาทู ปลาเทล ปลาเทรานะคะ ซึ่งเป็นแหล่งของโอเมก้าสามที่ช่วยต้านการอักเสบ และช่วยลดอาการของโรคสะเก็ดเงินได้ดีมาก ต่อมาผักและผลไม้เนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะ แล้วก็ช่วยลดความเครียดนะคะ มีออกซิเดชัน แล้วก็ช่วยลดการอักเสบเหมาะสำหรับกรณีที่เกิดการอักเสบของโรคสะเก็ดเงินนะคะ ก็ควรบริโภคเลยนะคะ ต่อมาก็เป็นกลุ่มของ อาหารที่มีวิตามินดีสูง นอกจากการอาบแดดในยามเช้าทุกวันแล้วก็ควรรับประทานปลาที่มีกลุ่มไขมันตัวดีนะคะ ที่มีวิตามินดีสูง อาจช่วยให้อาการของโรคสะเก็ดเงินดีขึ้น ส่วนกลุ่มเครื่องเทศก็เป็นอีกหนึ่งอาหารที่ มีผลดีกับโรคสะเก็ดเงิน แต่อาหารเผ็ดนี่ต้องงดนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคสะเก็ดเงิน เพราะจะยิ่งทำให้ขยายหลอดเลือด แต่กลุ่มเครื่องเทศน่ะจะช่วยต้านการอักเสบได้ดีนะคะ เช่นขมิ้นหรือขิงนะคะ เพราะว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระเป็นตัวประกอบนะคะ สิ่งสำคัญก็คือเหมือนที่เรารู้นะคะ ว่าโรคสะเก็ดเงินไม่ใช่โรคติดต่อเป็นปัญหาผิวหนังที่ไม่ควรมองข้าม เพราะมักมีผลข้างเคียงก็คือทำให้เกิดอาการข้ออักเสบและผิดรูปตามมา ถ้ามีอาการรุนแรงเริ่มมีอาการปวดข้อแล้วก็ข้ออักเสบมากขึ้นต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาทันที การรักษาก็มีวิธีการหลายอย่าง แต่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ขึ้นอยู่กับท่านเองนะคะ ว่าถ้าท่านทำภูมิต้านทานของท่านดี ภูมิคุ้มกันดี ร่างกายแข็งแรงโรคนี้ก็จะหายไปนาน หรือเขาเรียกว่ารอยโรคสงบ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านมีความเครียดนอนหลับไม่เพียงพอนะคะ วิตกกังวลสูง ภาวะรอยโรคก็จะกลับคืนกลับมาเร็วขึ้นนะคะ เราต้องช่วยกันปกป้องเมื่อเรารู้แล้วนะคะ เพราะว่าคลิปวิดีโอต่างๆที่ทำมาทั้งหมดนะคะ เหมือนคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เพื่อจะปกป้องทุกคนให้ห่างไกลจากโรคภัย และในกรณีที่เป็นแล้วก็ปฏิบัติตัวให้ถูกต้องเพื่อสงบรอยโรคซะ แล้วก็ไม่ไม่รบกวนต่อการทำงานการหาเงินการเลี้ยงชีพ และทำให้ไม่สูญเสียค่าใช้จ่ายเพื่อรับการรักษาในภาวะแทรกซ้อนต่างๆต่อไป หมอปอก็อยากปกป้องทุกท่านนะคะ ให้ทุกท่านมีสุขภาพดี ก็ติดตามหมอปอได้ที่ Facebook ดอกเตอร์วริศราดาวัน YouTube Hug Health and Herb นี่ติดตามคลิปวิดีโอย้อนหลังได้นะคะ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้เพื่อศึกษาและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ เนื้อหาในวันนี้ก็รวบรวมมาเพื่อจะส่งเสริมให้ท่านเข้าใจรอยโรคนะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ แล้วก็อยากให้ทุกท่านมีสุขภาพดีมีความสุข สุขภาพดีไม่มีขายค่ะ ถ้าอยากได้ต้องดูแลตัวเองเอา ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็ส่งต่อสิ่งดีๆให้เป็นสะพานบุญช่วยกันค่ะ เพราะทุกอย่างอยู่ที่มือของท่านเองนะคะ ในการช่วยคนแล้วก็ช่วยกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ